สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอยู่วัดพี่น้อง อ่ามื้อนี้สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญนำกันเนาะ กะเสียงบ่ค่อยดังก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเพราะว่า คนหลาย ตอนนี้ซุเพิ่นก็กำลังอัน กะเกียมแต่งพาข้าวอยู่เนาะเพราะว่าจะมีผ้าป่ามาจากฝั่งไทย ตอนนี้ก็กำลังสิมาฮอดแล้วพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น มาจากจังหวัดใดเนาะ บ่ได้ฟังนะลืมพี่น้องเอ้ย ก็ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยามเวียกยามงานเนาะ ดำนาหั้นแหละน้อยคนที่จะแล้วเนาะ ข้อยก็หาก็แล้วเมื่อวานนี้ ทางหลังซุเพิ่นก็ได้ กะเกียมอยู่เนาะ อากาศก็บ่ค่อยเป็นใจพี่น้องเอ้ยรินรินรินแต่เช้าพู้นยังบ่แล้วอยู่ปานนี้ ก็เพิ่น บ่ฮู้ว่าจักโมงเนาะสิมาฮอดตอนนี้เราก็ได้ลงมาแต่งเตรียมไว้ท่าพี่น้อง ก็ดีใจเนาะทางเราก็ที่เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามพี่น้อง ทางชาวบ้านเฒ่าแก่ผู้หญิงเพิ่นก็ได้แต่งพาข้าวอยู่ เราก็ได้ลงมาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นแหละพี่น้องแล้วก็ สิลงมาแห่นำเนาะ บ่ฮู้สิแห่ได้หรือบ่ฝนรินพี่น้อง ตอนนี้ก็รินพี่น้องรินแฮงเติบเลยเนาะ เด้ซุเพิ่นก็เตรียมพาข้าว
ถามใหม่ได้มันบ่ได้หัวดอก
ฝนตกแฮงเติบเด้อพี่น้องแข้งก็เปียกเด้ ส่วนที่จะเอามาแห่กันเนาะ มี ดอกไม้คู่หนึ่งบ่มีเทียนอันนี้เงินเพิ่นโอ้เงินหลายเลยยายนี่ แล้วก็ ข้าวสารเนาะ มาโหยพี่น้อง มีคันหมักเบ่งไก่นี่เอามาผูกแขนนะป้า อ้าว
แทนพวกมาทอดผ้าป่า
เอ่อ อันนี้จะเป็นต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ใส่ผ้าขวัญ อืม ผ้าขวัญพี่น้อง ก็หยิบเองในบ้านเฮานี่แหละเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นลงมาหยิบมื้อเช้านี่ ส่วนไก่นี่ก็น่าจะคุ้มละโตเอามา ผูกแขนผู้ที่มาทอดผ้าป่าเนาะ อืมสัวเด้ คนก็บ่ค่อยหลายแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่แล้วนาเนาะ พาข้าวเฮาพี่น้องก็หลายพาอยู่เนาะ ส่วนของกินก็บ่ค่อยหลายแหละเพราะว่า
มีรายชื่อเลยก็
จักสิไปหาอยู่ไสพี่น้องของกินก็แบบบ้านๆเฮานี่แหละเนาะ แกงเห็ดทอดทอดปลา
มีรายชื่อก็ชื่อ
ปลาน่าจะเอาอยู่ใน
นี่มาแม่ก่อน
บ้าน ในหนองในวัดเนาะ
ต้องลูกน้อยแน่
ใช้กัน
แม่นยังอีกเว้าเว้าพื้นให้เพิ่นฟังได้ไหม
ไปล่างแม่น้ำกิน
ใส่ผักบด
ยากได้บัดนี้ให้ผู้ลงได้บัดนี้ไปแล้ว
ทางหน้าก็สับหมักหุ่งอยู่พี่น้อง
เบิ่งดูเฮ้ยเด้ออู้เบิ่งดูเฮ้ย
หน่อไม้ต้มพี่น้อง หนึ่งเห็ดทอดปลา เพราะว่าของกินเรามันบ่ค่อยหลายเนาะก็เลยยองใส่บ่อนละน้อย หลายบ้านหลายเรือนเอามาผสมกันก็น่าจะหลายเนาะ บางทีคนเขายังบ่ทันลงมาเนาะตอนนี้ ตอนนี้เพิ่นก็มาสิฮอดบ้านเราแล้วเนาะพี่น้องฮอดทางเข้าบ้าน แขกบ่ได้รับเชิญนี่ก็หลายหลายวุ่นวันวุ่นวันอยู่กระโตกเราก็ดกหนาอยู่เนาะ รวมทั้งหมดก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง เป็นสิบสิบซาวพู้นบ่จัก
ซาวปลายพู้นเกือบเข้าสามสิบ
เกือบเข้าสามสิบพู้นคนก็เริ่มลงมาแล้วพี่น้องแต่ก็บ่ค่อยหลายเนาะเพราะว่าซุเพิ่นก็ไปดำนาหั้นแหละ ส่วน
ไปเด้อไปเด้อไปต้อนหับกันเด้อ
มาฮอดแล้ว
ยังแล้วเตรียมเองนี่แหละ
อ่า
อะไร
ฮอดชีวิไลแล้วแก
ทางนี้ก็ลง ฮอดชีวิไลไปทางนี้เตรียมลง
ให้เขามาชื่อเขามาแล้วบ่
ตอนนี้ก็สิมาฮอดแล้วพี่น้องเพิ่นฮอดทางเข้าบ้านเนาะ
อันนี้
แมงวันหลายอันนี้เนาะ
กระโตกบอนได้นั่นนะ
ตอนนี้ก็เตรียมแล้วพี่น้องไปหับอยู่หน้าทางพู้นแหละเนาะทางเข้าวัดบ้านเรา เพราะว่าเพิ่นก็มาเริ่มสิฮอดแล้ว พากันหลั่งไปเลยเนาะ แจ้งแท้ภาพนี่นางเต้ย
สวัสดีเนาะ
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
จักเลยยังบ่ได้มามั้ง
เพิ่นให้เพิ่นบ่ให้ถือเกิบเนาะเฮาก็ซ้ำว่าเหยียบขี้ตมลงดำนา
ลงน้ำน้ายังอยากคิดต้มว่าลงน้ำน้ายังอยากเกิดโบก
ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วพี่น้องสิเพิ่นก็ไปนั่งท่าหับอยู่พุ่นเนาะส่วนเอาก็สิท่าอยู่ทางเข้าวัดพี่แหละพี่น้อง มาเลย แต่ละคนก็สินั่งท่าอยู่ประมาณนี้เนาะ
ข้าวตะกบาทมาฮอดบ้านเฮาแล้วบัดนี้ก็ได้เด้อ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
อย่าหลดมานั่ง
จักผู้ใดเนาะไปพี่น้องเฮากาเพิ่นก็มาทำบุญลงชาติตักบาตรร่วมกันพี่น้องบ้านเฮากาบ่มีบ่เลือกเด้อเออ บ่จะเป็นทางไทยได้ลาวเออกันก็ถือศาสนาพุทธคือกันเนาะ
ผ่านไปแล้วคันที่หนึ่ง
อาสาธุอาอยู่ดีมีแฮงเด้อครูบาอาจารย์ออกตนโยมก็ได้เออ ก็ได้มาฮอดมาถึงบ้านเฮาแล้ว
ก็ยัง เข้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มาได้เด้อเอ่อผู้ใดอยู่ พระยาซันทำบ้านที่สองก็จะให้ลงมาเราจะบาบายตามกันแล้วขอแม่พี่น้องเอามาเด้อ เออ
ทางเฮาก็เตรียมแห่อยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแห่หรือบ่ทางมันเปื้อนเนาะ ฝนรินกี้นี่ เพิ่นเข้ามากินนี่รถยังคาเนาะ
ดูลง อ่า พี่น้องมาฮอดแล้วขึ้นมาเพิ่มศาลาเด้อ
เอาขึ้นศาลาพุ่นน่ะ
ให้พี่น้องฟังลาวคือกัน
คือสิบ่ได้แห่แล้วพี่น้อง พากันขึ้นเบิดแหละ สองสาวกับเป็นแม่ครัวเฝ้าพาข้าวพี่น้อง <laughs> สรุปแล้วก็บ่ได้แห่พี่น้อง ก็เพิ่นก็พากันขึ้นมาเลยเนาะ ทางนั้นก็จะได้ย่อกระโตกขึ้นไปถวาย ก็พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเราก็ได้มาหลายอยู่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็รวบรวมปัจจัยอยู่เนาะ บวกคนทางเพิ่นและคนทางเราก็หลายพอสมควรนะพี่น้อง หึ หือ กูบ่ได้ถือ กูบ่ได้ถือเงินมา เงินเหลือแสนเดียวเงินเดือนบ่ถือมาเลย เบิดแล้วก็จั่งเข้าไปต่อยอดต่างหาก
เป็นต้นให้เริ่มต้นให้สองหมื่น ตอนแรกว่าหมื่นเจ็ดเห็นพี่น้องบ้านห้วยย่างใจบุญสุนทานทำบุญมาหลาย อันสอดเสื้อเงินไปก็เอามาทำบุญนะนะเพิ่นก็เลยตั้งให้อีกสองหมื่นนะครับ เอาเบิ่งบัตรเด้อเบิ่งพี่น้อง พี่น้องไทยพี่น้องลาวเฮาที่ สมทบอยู่ทั้งศาลาเด้อแจ้งยอดเด้อบัตรจังหวัดเพิ่มขึ้นยังบ่สิ้นสุดเด้อพี่น้องเด้อคันยังบ่อิ่มได้บุญกะ ต่อมาได้เออเอา เป็นจังไหนเดี๋ยวเพิ่นนับอยู่เงินอยู่เฮาก็ได้ มันจะหกบ่ ล้านสาม
หลังจากที่ครูบาเพิ่นฉันแล้วก็สิได้ย่อลงมาให้พ่อออกแม่ออกพี่น้อง
เอาบานี้สิแจ้งยอดทั้งพี่น้องบ้านหัวย่างได้บ้านนี่ เออที่มาร่วมต้อนรับพระป่า จากเมืองไทยเมืองไทยนี่ เพิ่งประกาศไปเฉพาะของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอันพระอาจารย์หน่อยหลวงพ่อหน่อยเด้อ อ่าสองหมื่นนะครับ บานี้ญาติโยมสมทบทั้งศาลายังไม่ได้ประกาศที่ร่วมอีกหรอก สิประกาศพี่น้องไปหัวย่างก่อนมาเนี่ยเออท่านหัวย่างนี่ใจบุญสุนทานหลาย ห้าร้อยกีบสาธุ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ฮะ สองร้อยหกสิบบาทครับอนุโมทนาสาธุ อ่าเงินเงินเงินเล่าพี่น้องมาเนี่ยหนึ่งล้าน สามแสน หกสิบหกพันห้าร้อยกีบอนุโมทนาสาธุบาทนี้ละตั้งหัวย่างเขาสิเจริญกับบาทนี้ละต้องซอยกันนะพี่น้องเนาะเออพี่น้องปากปลามาจากพี่น้องตั้งหัวย่างเขาประสบความ เออ
ตอนนี้ก็สิขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องแล้วเบิดแล้วเนาะก็ เพิ่นก็ได้กินข้าวกินน้ำแหละแต่ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าของกินอยู่ฝั่งลาวกับฝั่งไทยสิ สิคือกันหรือบ่เนาะก็บ่ฮู้ว่าจะเพิ่นสิกินแซ่บหรืออิหยัง ย้านมันของกินบ่ถูกปากเพิ่นแหน่ สำหรับมื้อนี้คนก็หลายหลายพี่น้อง ทั้งบ้านเฮาแล้วก็บ้านเพิ่นเนาะ หลายพอสมควร ส่วน การต่อยอดก็ได้ ได้หลายพอสมควรนะพี่น้องเพิ่นก็ น่าจะเฮ็ดหอแจกหรือว่าเงินครัวให้แหละเนาะ พอก็สิได้ขึ้นแล้วตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี